คุณกำลังรับชม เรื่องเล่าหลอนๆในยามเที่ยงคืน เรื่องเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า
วันเข้าพรรษา เหตุการณ์ที่ผมยังจำติดตาอยู่จนถึงทุกวันนี้ เกิดขึ้นในช่วงก่อนจะถึงวันพระใหญ่ วันเข้าพรรษา ผมคุยกับแฟนว่าเราตั้งใจจะไปทำบุญกันในวันเข้าพรรษา หลังคุยเสร็จก็ปิดบ้าน ล็อกประตูชั้นล่าง ปิดไฟแล้วขึ้นชั้นสอง เมื่ออาบน้ำเสร็จ ผมเปิดประตูออกจากห้องน้ำ แฟนของผมกำลังเดินออกจากห้องนอน จะลงไปที่ชั้นล่าง ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนเสียงดังมาก เหมือนดังอยู่ในบ้าน แต่ฟังไม่ออกว่าพูดว่าอะไร ผมไม่ได้ทักและทำนิ่งไว้ แต่แฟนผมกลับพูดว่า เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เพื่อนเธอที่บอกว่าจะมาหาหรือเปล่า ผมตัดสินใจเดินลงบันไดไปแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่เมื่อถึงชานพักบันไดเท่านั้นแหละ ผมขนลุกตั้งแต่ปลายเท้ายันหัว นิ่งช็อกไป รู้เลยว่าขาแข็งก้าวไม่ออก ผมยืนมองจากชานพักของบันไดลงไปชั้นล่าง เห็นเงาสีดำ ผอม สูง ยืนหันข้างให้ผมอยู่ตรงบันไดขั้นสุดท้าย เมื่อผมกำลังจะก้าวเท้าลงบันได เงานั้นก็หันหน้ามาจ้องหน้าผมทันที จ้องอยู่ประมาณ2 วินาที เงานั้นวิ่งไปทางหลังบ้าน ซึ่งเป็นห้องน้ำและห้องครัว ผมคิดในใจว่าจะไปดูให้รู้แน่ว่าเป็นผีหรือคน แต่ในใจลึกๆก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ผมก้าวลงบันไดไปทั้งที่ขนหัวลุกตลอดเวลา พอถึงชั้นล่างก็รีบเปิดไฟ และเดินตรงไปที่หลังบ้าน กลั้นใจเปิดประตูห้องน้ำและห้องครัว แต่ก็ไม่เจออะไร ผมจึงกลับขึ้นไปเล่าทุกอย่างให้แฟนฟัง เธอหน้าซีดแล้วอึ้งไปพักใหญ่ หลังจากวันนั้นผ่านไป2 วัน ช่วงเช้าระหว่างผมขับรถไปที่ทำงาน ก็ได้พบกับพระกำลังออกบิณฑบาต ผมจึงจอดรถถวายปัจจัยไป เมื่อหลวงพี่ท่านให้พรจบ ผมก็สาธุ และกำลังจะลุกขึ้น แต่หลวงพี่ยังคงยืนอยู่ที่เดิม หลับตาก้มหน้าสวดต่อ ผมคิดในใจสงสัยว่าหลวงพี่เป็นอะไรหรือเปล่า แต่เพราะผมกำลังรีบจึงขับรถออกไปจากตรงนั้น ผ่านไปจนถึงคืนก่อนเข้าพรรษา ผมกับแฟนก็คุยกันว่า พรุ่งนี้เราไปทำบุญให้กับวิญญาณเงาดำที่เราเจอคืนนั้น ผมลงไปล็อกประตูชั้นล่าง ปิดไฟ และหยิบกุญแจบ้านติดตัว จังหวะที่กำลังก้าวเท้าขึ้นบันไดชั้นสอง ทันใดนั้นก็มีนิ้วมือมาสะกิดที่ต้นคอผมเบาๆหนึ่งครั้งจากทางด้านซ้าย ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่เงาดำนั้น ยืนมองหน้าผมอยู่เมื่อครั้งก่อน ผมขนลุกทั้งตัว รีบวิ่งขึ้นข้างบน เปิดประตูเข้าห้องนอน เมื่อถึงวันเข้าพรรษา ผมกับแฟนไปทำบุญถวายสังฆทาน และกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเงาดำตนนั้น ถ้าได้รับบุญแล้วไม่ต้องมาขอบคุณผมกับแฟนนะ เมื่อกลับถึงบ้าน พี่ข้างบ้านผมก็เรียกทัก บอกผมกับแฟนว่า เมื่อสัปดาห์ก่อนพี่เห็นเงาดำๆเดินเข้าบ้านน้องไป พี่ไม่กล้าบอกเลย เพราะกลัวน้องจะกลัว ไม่ก็หาว่าพี่งมงายเพ้อเจ้อได้ฟังดังนั้น ผมจึงตอบไปว่า ไม่เป็นไรครับ วันนั้นเงาดำนั่นก็ออกมาให้ผมเห็น แต่ผมกับแฟนก็ไปทำบุญให้เขาแล้วครับ
ผู้ฟังทุกท่านสนใจที่จะมาท้าทายความกล้ากับเราหรือเปล่า โดย challenge ของเราจะทำให้ผู้ฟังทุกท่านได้เข้าไปวัดใจ ปลุกความกล้าในตัวเอง และสัมผัสประสบการณ์หลอนในสถานที่จริง ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับคนที่มีความกล้าทำ challenge ของเรา กล้าก้าวข้ามความกลัว และคนที่มีไหวพริบที่ดีที่สุด จะได้รางวัลที่เรานำไปซ่อนไว้ในสถานที่จริงเหล่านั้น หากคุณสนใจสามารถติดตามกติกาและสถานที่การทำ challenge ของเราในทุกสัปดาห์ได้ที่กลุ่ม LINE VIP เพียงสมัครสมาชิกเดือนละ 30 บาท และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรางวัลในสัปดาห์ต่อๆไป